เหมือนยกสมบัติชาติให้คนอื่นไปต่อหน้าต่อตา เจ๊เอ๋ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังถึงกับปรี๊ดแตก ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือด ถึงจุดยืนของนายกรัฐมนตรีอนุทินในประเด็นปราสาทตาควายโดยมองว่าเหมือนเป็นการยอมยกปราสาท อันเป็นที่รักของคนไทยให้กัมพูชาไปอย่างง่ายดายทั้งๆที่เคยสัญญาว่าจะทวงคืนให้คนไทยแท้ๆ เจ๊เอ๋งองแงตัวดีได้โพสต์คลิปวิดีโอลงบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อท่าทีของนายกอนุทินที่ดูเหมือนจะไม่กระตือรือร้นในการทวงคืนปราสาทตาควายรวมถึงประเด็นเชลยศึกที่ยังคาราคาซังอยู่ แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มมีประเด็นให้ถกเถียงกัน หลายคนอาจมองว่าการทวงคืนเป็นเรื่องยากหรืออาจมีข้อจำกัด ทางด้านการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็น กระแสตอบรับจากชาวเน็ตส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางเดียวกันคือเห็นด้วยกับเจ๊เอ๋ และต้องการให้รัฐบาลดำเนินการทวงคืนปราสาทตาควายและปราสาทคนาอย่างจริงจัง เพราะถือเป็นสมบัติทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติ แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญขนาดนี้ ปราสาทตาควายเป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมอย่างยิ่งการสูญเสียหรือการที่ไม่ได้ดูแลรักษาอย่างเหมาะสม จึงเป็นเรื่องที่กระทบต่อความรู้สึกของคนไทยหลายคน นอกจากประเด็นร้อนแรงเรื่องปราสาทตาควายแล้ว ยังมีข่าวอื่นๆ ที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ได้แก่ ปตท.คว้าสามรางวัลใหญ่ บริษัทปตท.จำกัด มหาชน ได้รับรางวัล Best ซี อี โอ Best ซี เอฟ โอ และ Best ไอ อาร์ จากเวที เอ เอ Award for Listed Company สองพันยี่สิบห้า จัดโดยสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความโปร่งใสในการบริหารงาน เปิดภาพล่าสุดปราสาทตาควายและปราสาทคนา มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงสภาพปัจจุบันของปราสาทตาควายและปราสาทคนา ซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง โดยกัมพูชาอย่างเต็มรูปแบบมีการติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่นกระเช้าและบันได จีดราก้อนเปิดใจถึงเรื่องอื้อฉาวของเซียนครีและท็อป จีดราก้อน สมาชิกวงบิ๊กแบนด์ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกเกี่ยวกับประเด็นอื้อฉาวของเซียนครีและท็อปรวมถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากของวงหลังจากเงียบหายไปนาน สะเทือนใจ เด็กเก็บกระทงจมน้ำ เกิดเหตุการณ์น่าเศร้าเด็กที่ออกไปเก็บกระทงจมน้ำเสียชีวิตซ้ำร้ายยังถูกแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายและปล่อยให้นั่งตากหนาวอยู่หน้าบ้านทำให้พลเมืองดีต้องเข้าช่วยเหลือและพบเจอกับการใช้ความรุนแรงในครอบครัว หก ราศีดวงเด่นเงินทอง หมอดูชื่อดังทำนายว่าหกราศีจะมีดวงเด่น ด้านการเงินมีความสุขสบายใจ และมีข่าวดีเรื่องโชคลาภเข้ามา กลับมาที่เรื่องปราสาทตาควายคุณผู้อ่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ คุณคิดว่ารัฐบาลควรดำเนินการอย่างไรต่อไป ควรมีการเจรจาทางการทูตอย่างจริงจัง หรือควรมีมาตรการอื่นๆ ที่เข้มข้นกว่านี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมว่าทุกความเห็นของท่านมีค่าและสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้